i <laughs> เป็นผลงานของวันนี้นะคะทุกคนดูสวัสดีคะ่ะทุกคนวันนี้เรามาหาหน่อไม้ค่ะหน่อไม้ญี่ปุ่นเริ่มออกแล้วค่ะแล้วป่าสาธารณะที่นี่ก็เปิดให้มาหาหน่อไม้ฟรีกันแล้วนะคะทุกปีเราจะเข้าป่าที่นี่ค่ะเพราะว่าเขาเปิดให้ มาหาหน่อไม้ฟรีในเดือนเมษาไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะคนญี่ปุ่นก็จะออกมาหาหน่อไม้กันเยอะเลยนะคะพาลูกพาหลานมาหาประสบการณ์ขุดหน่อไม้เราก็จะได้ยินเสียงตะโกนดีใจวกเวกโวยวายสำหรับเด็กๆที่เขาเจอหน่อไม้แล้วเขาจะดีใจร้องเสียงดังมากค่ะก็สนุกสนานกันแถมได้หน่อไม้ไปกินด้วยนะคะ ไปค่ะเราก็จะไปหาหน่อไม้ค่ะวันนี้จะหมานไหมไปดูกันนะคะ うんおーいいいいじじいいじゃんいいじゃゃちっちゃくないちっちちゃくないょうど、ん、いいさいい。うん こ近い近い。<laughs> ตรงนี้ก็มีนะทุกคนดูเอาชิ้นใกล้ไปเลยอือดีจังเลส่วนไซใช่อันนี้อร่อยนชิ้นใอ

เจอเรื่อยๆนะคนโอที่นี่เดี๋ยวเดี๋ี๋ยวเาแปเดียวเน้สักทีมโอฟนะ いいですよ、うんうん、ちょうどいいサイズかな、うん、<laughs> かけのこパーティーうん

자, 야, 아우네가 오시, 됐다. もなかなかいいサイズ i'm caminha. ちょっと可愛い,いけど、まあいいやち<え>、うん、っちゃいの、お塩お塩、おちっちゃいわ、うん、甘い、ね、うん <laughs> 上手に摂りましたそれ、結構バルクじゃない <laughs> มีเจออะไรโอ้สองอันเลยคัสสิไหนคุณสามีเจออะไรเนี่ย <laughs> こっちから取った方がいいんじゃない

โกโกสงสัยต้องใช้อันนี้แล้วล่ะมา 頑張ってからこれ大きい大きい大きい。うん OK, OK, OK.

哎，要踩脚了，踩脚，踩脚，脚。嗯，好舒服舒 いいんじゃないいいいんじゃな 嗯。Huh?

다. 괜찮. 응. 뭐이네

เราได้หน่อไม้พอกินแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับบ้านนะไปต้มหน่อไม้หวานหๆหอมๆกินค่ะวันนี้ก็ น,นี้เป็นผลงานของวันนี้นะคะทุกคนดูได้เยอะเลยนะคะได้เยอะเลยผลงานวันนี้ก็หางกำลังดีเลยนะคะน่ารักน่ารักเนาะแบบเนี้ยคะ่ะหวานหางใหญ่ก็มีนะหางใหญ่ก็ได้นี่วันนี้จะต้ม ทําความสะอาดเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้นะคะพอแกงพอต้มอยู่นะคะเดี๋ยวจะหั่นบางๆแล้วก็ต้มแกงหรือไม่ก็จิ้มกับน้ําพริกกะปินะคะหน่อไม้ที่เราหาม,มาค่ะทุกคนเราต้มใส่ลําอ่อนหอมหวานเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะกินกับน้ําพริกกะปิคะ่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ